อยู่เปล่าเนี่ย
ใช่ ๆเช็ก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 มเช็ก
อยู่ครับอยู่อยู่ครับอยู่อยู่
เช็ก เช็ก เช็กไมค์หรือยังว่าไมค์ติดหรือเปล่า เช็ก
เดี๋ยวเมื่อกี้ไมค์ไม่ติดอีกอีกก็เกิดเรื่องแล้ว
จริง
เหตุการณ์ Accident
ถ้าเกิดคนเรามันไปหลับกลางทุ่งได้นี่มันจะเป็นยังไงวะ
นั่น ของน่าจะหายหมด
ก็
แล้วก็
<laughs>
น่า
หอมไงพี่หอมมันหอม
น่าจะโดนปล้นแล้วแบบ แล้วแบบน่าน่าจะโดนแบบปล้น
แล้วถ้าเกิดคนนั้นแพ้เกสรดอกไม้เหรอ
ก็คือตาย <chuckles> ก็คือ
<laughs> เออได้พี่ได้ได้ได้อืม
ก็คือ ก็คือได้ไปเกิดโลกใหม่เลยอะ
อืมเกิด
อินเซไก
อัน เมื่อคุณเลือกงานผิด
อืม
เมื่อคุณเมื่อคุณ
ชีวิต
เมื่อคุณเลือกผู้นำที่ผิดก็จะเป็นอย่างงี้นะครับ ขอบคุณครับ
<laughs> เฮ้ยความจริงเลยอันเนี้ยความจริงเลย
เดี๋ยวช่องบินโห
และเมื่อหัวหน้าคุณบอกให้คุณเลื่อนตำแหน่ง แต่คุณต้องย้ายไปประจำตำแหน่งที่อื่น ครับ เหรอครับ ขอบคุณครับ ลำบากยิ่งกว่าเดิมอีก อา ผู้คุม
หัวหน้ามากกว่าหัวหน้าส่งของ
อืมภาพเลื่อนช้าไปไหนเนี่ย เราได้ฮะ อืม
ลมเมื่อสัตว์อสูรมนุษย์อสูรหรือตัวอะไรก็ได้ใส่เมื่อหน้าหน้ายื่นเกินมาหน่อยก็ต้องหาชุดประดาน้ำขนาดเนี้ยอืมมีใครเคยสังเกตไหมว่าถ้าเกิดชุดประดาน้ำสมัยก่อนมันไม่มีแบบนี้นะแบบมองเห็นด้านบนได้
ก็แต่ <unintelligible>
อ้าวสมัยเมื่อก่อนไม่ใช่ตอนนี้ก็ไม่มีเหรอ
เดี๋ยวนี้มันเป็นแค่แว่นแล้วไง
อ๋อ
แต่เนี่ยดูดิแถมไฟเนี่ยเผลอๆเปิดไฟเทคได้ด้วยซ้ำ
เออว่ะพี่พูดถูกเฮ้ยพี่พูดถูกอืมใช่ใช่ใช่
อืมมี
มี Easter
ช่างทำแหวนเขาจะทำกันอย่างนี้ได้
egg อะไรหรือเปล่าวะ
เหมือนแหวนมันแหวนแต่งคิดดูสิถ้าเกิดมีแหวนแต่งงานที่ห้อยกันแบบนี้จริงแล้วพอเลิกกันทีนี่ต้องตัดหรือว่ายังไงดี
มันเยอะ
ผมมองว่าเหมือนไม่ได้เอาไว้ใส่นิ้วอะพี่มันเอาไว้ใส่
คิดลึกนะคิดลึกลึก
ไม่ลึกพี่เอาไว้ใส่ใส่หูอะไรเงี้ยพี่แบบติ่งหูเป็นเป็นติ่งหูเป็นติ่งหูเป็นติ่งหูเออเป็นติ่งหู
คิดอะไร คิด คิดอะไรอยู่นะเราอะ คิดอะไรอยู่อะ
นี่ไงกำลังคิดอะไรอยู่ไงกำลังคิด
ไม่ผมไม่ได้คิดอะไร <laughs> แววตามีเล่ห์กล
เล่กลแล้วก็โดนจับจับโดย
หือ น่า
จับโดยไอ้กอซิลล่า
น่าสงสัย น่าสงสัยจริง ๆ เลยนะ
ขอโทษครับ
อืม โดนจับโดยกอซิอืมฝึกฝึกให้ว่ายน้ำเป็นอดีตก็มีมาสี่สี่คน
อันนี้ อืม ชิมเกลือหน่อย อืม
ยกของ
หอม ทำไมเกลือในมือนายมันหอมจัง
เป็น เป็นการคาบจานบินที่ดูรุนแรงมาก และดูจริงจังเป็นพิเศษ
จริง
อันนี้ก็ผิว
อันนี้มีความแบบน่ารักใส
อะไรนะ
คอมพิวเตอร์ผีสิง
ทำไรอะอ๋อ เก็ตละ เปิดไอ้นี่ไว้นี่หว่า
ๆอะไรหรือ
เปิดออโต้
อืม สุดยอด
อย่านะ กดเอง
ความผิวสี
อืม ห้องรับแขก เอาละ มาละ
เริ่มละเริ่มละเอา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 ละ
เฮ้ย เป็นไรไหม เรียบร้อย โดนหนีผีดาบเข้าสิง
ผมยังสบายดีเท่ากับไม่ดี
เนี่ยนะ เรียกว่าสบายดี เรี บร้อย เสียงอย่างกับคอซิล่า ตื่นมาไม่รู้เรื่องเลย เอาแล้วฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ปวดหัวเป็นบ้าเลย ตอนนี้ฉันควรทำอะไรดี ออกไปข้างนอกหรือนอนต่อ
นอน
ออก
นอนต่อ
นะตพี่ต่อยผมไหม
อย่าต่อยกันนะ
นอนต่อ เดี๋ยวนี้
ไม่ ไม
เออเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
่ ไม่นอนเว้ย
โอเค
ห้องครัว สวัสดีครับ วันนี้เชฟจะมาทำอาหาร
เออคุณมีเวลาเพียงสามสิบนาทีในการจัดเตรียมวัตถุดิบอาหารนะครับ
นี่ไง
เริ่มได้
เหลือเวลาอีก
ช็อกโกแลต
สิบเก้าแปด เจ็ด
คุณต้องเลือกจัดสรรวัตถุดิบให้เพียงพอต่อการเตรียมอาหารของคุณนะครับเห็นทำนะครับ
อืม
ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันได้ในการเลือกวัตถุดิบนะครับเป็นต้นหอม
ระบบหนังมาสเตอร์เชฟ
อุ๊ย
กระเทียมและผักกาดนะ
บั๊ก
ครับ โอ้
อ๋อ
คุณ
ผักลอยฟ้า
คุณเหลือเวลา
โว้ว
คุณเหลือเวลาคุณเหลือคุณเหลือเวลาอีกสองนาทีคุณต้องรีบจัดจานแล้วนะฮะจะไม่ทันแล้วนะครับ
ผัก
คุณต้องพร้อมเสิร์ฟนะครับ
หอมสื่อ
จัดยังไงดี
ช็อกโกแลตกับ
เรียบร้อย
มะเขือเทศ โอ้
เอา
เออ
ตอนนี้
ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีน้ำ
แขกของเรา
ไม่มีน้ำ
คุณต้องรีบจัดความเรียบร้อยของจานและพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะครับ
เรียบร้อย เอ้า
เร่งมือครับ
อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
<chuckles> อยู่ๆก็ อยู่ๆก็จำมาที่นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เรือล่ม
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่า โอ้
อ้าว
ชิต
อ้าว โอ้
โอ้
ไม่คาดคิด ลืมไป
ได้เวลาว่ายน้ำแล้วสินะ
มันจะมีตัวเลือก มันจะมีปุ่มบทบังบทบันตัวเลือกด้วยไง น้ำตาไหลแล้ว
นอนน้อย <chuckles>
น้ำตาเออนอง
ไม่ดูอะเมื่อกี้น้องร้องไห้ อุ้ย
เหมือนพี่บีทร้องไห้เลยอะ
แล้วดูอดีตของน้อง
ได้ไง <chuckles> รู้ได้ไงวะ ไม่เหมือน บ้าเปล่า
<laughs>
และนี่คือพ่อน้อง
ใช่หรือเปล่านะ
โคตรลอยเลย ดีนะยายานแบบนี้มันบิดลอยอยู่ในน้ำได้
เราอ่านมากี่นาทีแล้ว
ไม่รู้อะ
ยี่สิบแป๊บเดียวเท่ากับแป๊บเดียว
เพลิน ๆ ไป
เนี่ยแป๊บมากแป๊บมากไม่พี่แต่เราก็ยังไม่ได้บอกไงว่าแป๊บเดียวคือเท่าไหร่คันปากอยากพูดแต่ไม่กล้าพูด
อือ
อ้าว เกิดเรื่องอะไรเข้าแล้วใช่ไหม โอเค จบ อืม เดี๋ยวต้องแก้แก้อะไรนิดนึงแล้วล่ะ ว่า ว่าใน Steam มันในนี่ มันมี มันมีปุ่มปุ่มเปิด ปุ่มเปิดอันนี้อยู่ด้วยไง
อ้าวพี่ไม่ได้เลือกอันนั้นไว้เหรอเลือกแบบให้มันเฉพาะจอจอในเกมแบบเต็ม
พอเต็มทีนี่จอ จอเกม จอเกมจอเนี้ยมันอยู่ อยู่แค่เหมือนกับ เหมือนอยู่แค่
แค่ตรงกลาง
ไม่ ไม่อยู่ตรงกลางอะ อยู่ อยู่มุมอะ มุมบนเลยอะ
อ๋อ โอเค สัดส่วนเกมกาก
เกมมัน มันในนี่ตัวเก่าไง เกมอันนี้ มันไม่ใช่ดิ มันสร้างมาจากไอ้นี่ เหมือนใช้ไฟล์เก่าอะ อันนี้เราอยู่คุกล่างสุด เลือกทำ
เนี่ยคือพี่ตัดคลิปยังเนี่ยหยุดยัง
ยังยัง
อ๋อผมรู้อยู่แล้ว
จากไปด้วยภาพกอซิลล่าอะไรก็ไม่รู้ ม่วงๆ